สวัสดีสามสิบเก้าท่านนะวันนี้ป้า ได้ต้น ได้ต้มหัวหมูเสร็จแล้วโอ้ยน่ากินจังเลยเนี่ยต้มหัวหมูก็ชอบแต่ต้องมีน้ำจิ้มแซ่บๆอยู่ดีเนาะป้าควรเนาะ โอ้ยต้มค่ะต้มหัวหมูนี่อร่อยนะหนูก็ชอบกิน เนี่ยค่ะเราเรา ทำเมนูแปลกๆหน่อยนะ <laughs> ผัดกะเพราแต่ใส่ไข่ไข่ลงไปกวนด้วย นะ แล้วคราวนี้เราก็ เราจะไม่ใส่น้ำมันเยอะนะ เนี่ยค่ะใส่ พริกลงไปใส่กระเทียมลงไป อ่า ลงไปคั่วๆนิดนึง <laughs> ลงไปคั่วๆหน่อยนึงนะคะเพื่อนๆเห็นไหม อุ้ยอยากให้เห็นจังเลยเนาะ ขยายได้ปะ เออขยายหน่อยขยายหน่อย ให้เพื่อนๆได้เห็นบ้างเนาะ นี่แหละ เนี่ย หอมหอมเนยสด เนี่ยค่ะ แล้วเราทำไงต่อใส่หมูสับลงไป หมูสับนี้สับแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ อืม เขาบอกว่าทำกับข้าวต้องใส่น้ำมันเยอะๆใช่ไหมแต่นี่ไม่นะ เพราะว่าเดี๋ยวใส่น้ำมันหอยปนๆเข้าไปมันก็มีน้ำมันแล้วแหละเพื่อนๆยีๆหน่อย อุ้ยหอมมากเลยเพื่อนๆใช้เนยสดนี่สุดยอดเลย นี่ค่ะ <laughs> กินกับขนมปังมันต้องมีไข่ด้วยไงทีนี้ใส่ไข่ดาวลงไปแล้วมันมันเยอะเกิน เราก็เลยเอาใช้วิธีนี้เลย ผัดรวมกับไอ้กะเพราไปเลยค่ะป๊าดของแท้นอ ครั้งแรกด้วย ทำยังไงก็ได้ขอให้กินได้ เห็นไหม โอ้ยอย่างหอมเลยเพื่อนๆ ใส่ ซอสหอยนางรม
ไม่รู้ลูกกุญแจรั้วอยู่ไหนวะ
นี่ไงอยู่นี่ไง ใส่น้ำปลานิดนึง แต่ถ้าคนชอบกินน้ำตาลก็จะใส่น้ำตาลใส่ผงรสดีเนาะ แต่เรามันไม่กินไง บางคนก็ชอบแบบสีเข้มๆก็จะใส่ซีอิ๊วดำหน่อยนึง แต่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 สำหรับหมิวคือแบบ ชอบกินแบบแห้งๆกะเพราแห้งๆ คือสมัยก่อนนี่คือต้องใส่พริกพริกแห้งนะคั่วนะ ลงไปด้วยอุ้ยแซ่บจี๊ดจี๊ดเลย อืมอร่อยแล้วค่ะเพื่อนๆ มีเผ็ดนิดหน่อย เอาเผ็ดหน่อยๆพอแล้วค่ะ <laughs> ป้าควรป้าควรมากินบ้านหมิว <coughs> ป้าควรมากินบ้านหมิวไม่ได้แน่เลย เนี่ยค่ะพริกมีแค่นี้ สี่ห้าดอกประมาณนี้ค่ะสี่ห้าดอก นี่ ให้แห้งๆเลย คือใส่ซีอิ๊วดำแล้วไม่ชอบกลิ่นซีอิ๊วดำอ่ะเออ นี่แหละ แซ่บแล้ว ทำไงต่อ ใส่กะเพราลงไปสิจ๊ะ ผัดกะเพราก็ต้องใส่กะเพราลงไป นี่แหละ เมนูสิ้นคิด ป๊าดน่ากินแท้เนาะ ต้องผัดแห้งๆนะ อู้กลิ่นหอมหอมกลิ่นเนยแท้เนาะ เสร็จแล้วปิดไฟเลย แค่นี้แหละ ก็ได้กะเพราของเราแล้วเพื่อนๆเนี่ยค่ะเห็นไหม เนี่ยพริกแค่นี้ถ้าถ้าเป็นคนที่เขากินเผ็ดเนี่ย จะต้องพริกเยอะๆนะคะประมาณนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็มายัดไส้